มาชิกผู้ทรงเกียรติและคณะผู้ชี้แจงที่เคารพทุกท่าน ดิฉันสุภาพร สลับศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยโสธรพรรคไทยสร้างไทย ท่านประธานคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่ดิฉันจะลงสาระและรายละเอียดเรื่องความรุนแรงในครอบครัว ก็ขออนุญาตชี้แจงเจตจำนงในการลุกขึ้นมาอภิปรายนะคะ ว่าดิฉันเป็นสสหญิงนะคะเป็นบทบาทเป็นทั้งลูกนะคะเป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งภรรยาซึ่งโดยธรรมชาติย่อมใส่ใจปัญหาของครอบครัวอยู่แล้วอีกทั้งนะคะโดยวิชาชีพนะคะที่ดิฉันเคยทำมาก่อนก็คือการเป็นพยาบาลอายุราชการก็ประมาณยี่สิบปีกว่าๆนะคะ ผ่านประสบการณ์นะคะในการดูแลผู้ป่วยนะคะที่ได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายนะคะโดยเฉพาะด้านด้านจิตใจจากปัญหาความรุนแรงครอบครัวมาไม่น้อย ดังนั้นนะคะดิฉัน ทราบและตระหนักดีว่าการจะแก้ไขปัญหานะคะเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว ที่จะถูกที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวนั้นเป็นเรื่องไม่ง่ายและก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะและตัวเลขสถิติความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีมากกว่านะคะในรายงานของสิบหกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนสมาคมและมูลนิธิต่างๆที่มารายงานในครั้งนี้อย่างแน่นอนและในขณะเดียวกันนะคะดิฉัน ก็จะไม่ได้มีเจตนารมณ์มาจับจับผิดนะคะผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดแต่ดิฉันขออนุญาตฝากข้อสังเกตนะคะ แชร์ประสบการณ์ข้อห่วงใยข้อบันทึกไว้และร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำให้สังคมไทยมีความรักมีความอบอุ่นสร้างสายใยรักแห่งครอบครัว มากยิ่งขึ้นท่านประธานคะประการแรกที่เราจะแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวดิฉันเชื่อและเห็นด้วยว่าการจะแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวได้ดีนั้น อย่างแรกนะคะเราควรมีการรณรงค์นะคะให้คนในสังคมเปลี่ยนค่านิยมความคิดนะคะแล้วก็ทัศนคติใหม่ โดยยึดหลักว่าความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปถือว่าเป็นถือว่าเป็นเรื่องของคนในสังคมที่ต้องดูแลแก้ไขร่วมกันเพราะที่ผ่านมานะคะคนไทยมักจะถูกสอนว่าให้ยึดหลักที่ว่าเรื่องของครอบครัว เราไม่ควรยุ่งเรื่องของสามีภรรยาคนนอก ไม่ควรยุ่งซึ่งจริงๆแล้ว หากมันไม่มีความรุนแรงในครอบครัว ก็ไม่มีมีใครกล้าไปยุ่งนะคะแต่ในโลกทุกวันนี้สถิติบ่งบอก เด็กสตรีหรือผู้ได้รับผลกระทบหรือผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวมากที่สุด จากการที่ได้ ได้ยินข่าวนะคะในช่องต่างๆไม่ว่าจะ พ่อนะคะทำร้ายลูกหรือลูกทำร้าย บิดามารดานะคะซึ่งถือว่าเป็นความรุนแรงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเรานะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ควรจะแบกรับภาระนี้เราควรที่จะเริ่มนะคะหาทางแก้ไขร่วมกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะดิฉันก็ขอฝากข้อคิดไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อบันทึกไว้นะคะหรือ ปรับปรุงแก้ไขโดยมีรายละเอียดดังนี้ อย่างแรกนะคะเราควรที่จะมีการรณรงค์ให้คนไทยตระหนักใส่ใจเข้าใจปัญหาความรุนแรงในครอบครัวมากยิ่งขึ้น และจริงๆแล้วพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มี ประมาณ สิบเอ็ด มาตราซึ่งจับประเด็นใหญ่ๆให้ประชาชนเข้าใจกฎหมายแล้วก็เข้าใจสิทธิของผู้ถูกกระทำความรุนแรงรวมถึงช่องทางต่างๆนะคะในการช่วยเหลือการประชาสัมพันธ์นะคะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ การกระทำความรุนแรงนะคะเราสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำได้ที่ไหนนะคะเช่นในกรุงเทพนะคะแล้วก็จะมีกรมกิจการสตรีประสานสถาบันครอบครัวส่วนภูมิภาคนะคะแล้วก็จะมีสำนักงานพัฒนาสังคมความมั่นคงและมนุษย์แล้วก็มีสายด่วนนะคะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะหรือสามารถแจ้งที่สถานีตำรวจโรงพยาบาลศูนย์พึ่งพิงศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอนะคะหรือในชุมชนในหมู่บ้านเราอาจจะแจ้งที่ที่ ทำการผู้ใหญ่บ้านหรือทำการของผู้ ท่านกำนันนะคะซึ่งส่วนนี้ยังไม่มีการประชาสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะและส่วนที่สองนะคะดิฉันคิดว่าเราควรมีกองทุนพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อขับเคลื่อนการทำงาน ตามกระบวนการทางกฎหมายตามเจตจำนงของกฎหมายก็น่าจะดียิ่งขึ้นนะคะส่วนที่สามนะคะดิฉันคิดว่านะคะเจ้าหน้าที่นะคะที่ประจำศูนย์ตามจังหวัดต่างๆนะคะเพื่อป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัว เป็นส่วนมากนะคะขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนะคะเป็นพนักงานจ้างเหมานะคะทำสัญญาจ้างนะคะเป็นปีต่อปีเงินเดือนนะคะค่อนข้างน้อยน่าจะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะต่อเดือนซึ่งความมั่นคงนะคะในตำแหน่งหน้าที่ของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว จะมีการอบรมต่างๆนะคะเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญการทำงานแต่นะคะเมื่อถึง สัญญาจ้างหมดไปนะคะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรมนะคะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็จะ ไม่ได้ทำงานต่อนะคะก็จะทำให้สูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพต่อไปนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ดิฉันคิดว่านะคะถ้ามีการจัดตั้งศูนย์นะคะในระดับ หมู่บ้านตำบลทุกตำบลนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีหรือถ้ามีแล้วนะคะหากมีการขับเคลื่อนศูนย์ให้เกิดขบวนการเฝ้าระวังป้องกันคุ้มครองและพัฒนาครอบครัวให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมีมีงบประมาณสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสุดท้ายก็อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะทั้งภาครัฐเอกชนนะคะหน่วยงานต่างๆนะคะให้ร่วมมือช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะเพื่อให้สังคมอยู่อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณท่านประธานมากค่ะ